สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยอยู่กับผมแมนหมูสนามเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลหนึ่งคู่สไตล์หมูสนามวันนี้นะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเชลซีจะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสถิติ head to head ของคู่นี้นะครับเคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านเชลซีนะครับที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองฟอร์มของเชลซีนะครับนัดล่าสุดเล่นในศึกของยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโชว์ความเก่งครับบุกไปถล่มทางด้านพานาธิไนกอสถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเกมรุกค่อนข้างที่จัดจัดจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับส่วนฟอร์มนะครับของนัดล่าสุดของทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านแพ้ให้กับทางด้านไบรตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวฟอร์มเนี่ยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับวันนี้นะครับเจอกับทางด้านเชลซีนะครับที่ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ให้เพื่อนเลือกเกียร์ไปทางด้านเชลซีได้เลยไม่มีทำให้ผิดหวังครับผม